มาถึงตรงนี้นะฮะผมอยากจะถามคุณตรงๆกับคำถามหนึ่งได้ไหมครับว่าทุกวันนี้คุณกำลังใช้บ้านของคุณหรือคุณกำลังปรับชีวิตของคุณเพื่อให้เข้ากับบ้านหลังนั้น คำถามนี้ไม่มีถูกหรือไม่มีผิดนะครับแต่มันจะพาคุณไปเห็นความจริงบางอย่างที่หลายคนไม่กล้ามองเลยครับ บ้านจำนวนมากในปัจจุบันเนี่ยถูกออกแบบจากภาพไม่ได้ออกแบบจากชีวิตจริงๆครับ เราเห็นภาพบ้านสวยๆแล้วก็แบบพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนในภาพเนี่ยแต่ชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้เดินตาม rendering ไม่ได้อยู่ ในภาพที่เอา reference มาทำนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันครบทุกอย่างที่ออกแบบไปด้วยตรงนี้แหละครับมันคือจุดเริ่มต้นของความอึดอัดโดยที่เราไม่รู้ตัวครับแล้วก็ไม่รู้จะเสียตังค์ทำบ้านเยอะแยะขนาดนั้นไปเพื่ออะไร <laughs> ผมเนี่ยเคยเห็นบ้านหลายหลังนะครับที่มีห้องครบมากเลยแต่ใช้จริงไม่กี่ห้องไม่รู้ใครเป็นบ้างนะครับมีห้องนั่งเล่นที่แทบจะไม่เคยได้นั่งเลยหรือห้องรับแขกที่เอาไว้รอรับแขกปีละครั้ง หรือมุมโชว์ที่เจ้าของบ้านเดินผ่านแบบเร็วๆอ่ะนะปึ๊บปึ๊บเดินไปเดินมานะ มันไม่ใช่เพราะบ้านไม่ดีนะครับแต่เพราะชีวิตเจ้าของบ้านมันไม่ได้ถูกออกแบบหรือวางไว้ในแบบตั้งแต่ต้น บ้านกำลังบอกเราว่าคุณกำลังใช้ผมผิดหน้าที่นะ <laughs> ในหนังสือ Manifest ในขั้นตอนที่3คือ Align Your Behavior ต้องบอกงี้ครับว่า มันคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะถ้าเกิดว่าความคิดกับการกระทำมันไปคนละทางกันนะชีวิตจะฝืนและบ้านก็จะฝืนตามไปด้วยครับ บ้านที่ดีเนี่ยต้องเดินตามพฤติกรรมจริงๆไม่ใช่ภาพในหัวคนอื่นเวลาที่ออกแบบมันต้องเอาจริงๆอ่ะมาใช้ในการออกแบบพอมาถึงตรงนี้ผมอยากให้ชวนให้คุณเนี่ยลองทำเวิร์กช็อปง่ายๆโอเคไหมขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวลองเลือกนะเลือก1ห้องที่คุณใช้เวลามากที่สุดนะแล้วก็นั่งอยู่ในห้องนั้นสัก2นาที นะฮะแล้วลองถามตัวเอง3คำถามนี้นะเอาต้อง2นาทีนะแล้วถามคำถามด้วย3คำถามนี้นะฮะ คำถามคือห้องนี้ ช่วยชีวิตฉันหรือขัดชีวิตฉัน ช่วยชีวิตฉันหรือขัดชีวิตฉัน อันที่2นะครับมีอะไรในห้องนี้ที่ฉันไม่เคยได้ใช้บ้าง <laughs> มีอะไรในห้องนี้ที่ฉันไม่เคยได้ใช้บ้าง และถ้าเอาออก 20% ชีวิตจะง่ายขึ้นไหม นี่ ไม่ต้องรีโนเวทไม่ต้องซื้อของใหม่แค่รับรู้ตรงๆครับต้องบอกงี้นะครับบ้านที่ดีเนี่ยเริ่มจากการ กล้ายอมรับความจริงครับมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดคุณค้นพบว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแต่บ้านยังเป็นของคนเมื่อ10ปีก่อนนั่นไม่ใช่ความผิดนะครับแต่มันคือสัญญาณบอกว่าบ้านกำลังขอให้คุณปรับมันได้แล้วครับ ให้กลับมารับใช้ชีวิตอีกครั้งบางครั้งการตัดออกสำคัญกว่าการเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ ในฐานะของคนที่ทำงานตกแต่งเนี่ยผมเชื่อว่างานที่ดีเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากการอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่น แต่มันควรเริ่มจากคุณใช้ชีวิตอย่างไร interior ที่ดีเนี่ยคือคนที่กล้าบอกลูกค้าว่าสิ่งเนี้ย ไม่จำเป็นสิ่งเนี้ยจำเป็น และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มมองบ้านต่างไปนะครับฝากคอมเมนต์คำว่าใช้บ้านให้เป็นใต้คลิปนี้นะครับตอนหน้าเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องบททดสอบของบ้านที่จริงๆแล้วคือบทเรียนของใจเรา